Gotta get it done.
โจทย์ของพี่วันนี้เนี่ยจะมาสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการพูด โดยการที่ให้เขากล้าพูดแบบต่อหน้าคนเยอะๆ ก็คือ public speaking ซึ่งโจทย์เนี่ยพี่ต้องการให้เขากล้าพูดกล้าแสดงออก เพราะว่าประเด็นของนักเต้นเนี่ยมันต้องรู้จักโชว์อะโชว์พลังของตัวเองขึ้นมา คือไม่ใช่คุณเต้นเก่งอย่างเดียว แต่ว่าคุณพูดกับกรรมการไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย โจทย์ของเราในการโชว์เหมือนกัน ถ้าอยากจะวิ่งไปฝั่งซ้าย เพื่อจะส่งพลังไปให้คนดูหรือกรรมการฝั่งซ้าย ก็ส่งสายตาไป ส่งภาพไป นึกออกไหมสามารถหยิบ basic ขึ้นมาใช้ได้ ถูกไหมเหมือนกันพิธีกรก็เหมือนกัน นะคะ รู้จักใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเต้นเหมือนกันไหมรู้จักใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่าคิดว่า เท่านี้เราเก่งแล้ว เราไม่จำเป็นต้องฝึกพูดอะพี่บีม จะฝึกทำไมเต้น แต่มีคนที่เต้นเก่ง หน้าตาสวย มี taste พูดเก่ง จบปะ จบ เข้าใจประเด็นว่า เออ you ต้องพูดออกมา you ต้องมีความมั่นใจตัวเอง มั่นใจของหนูไม่ได้อวดนะ คือมันก็ได้อะพี่ แต่แบบบางทีมันก็ไม่เป๊ะอะค่ะ แต่ก็ต้องฝึกอะแต่ว่าก็ไม่น่าจะอ่อนสุดนะหนูว่า นึกออกปะ <laughs> คือ you ต้องกล้าพูดไง โจทย์แรกที่ทำเนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดเนี่ยเอง แล้วก็เพื่อนช่วยเพื่อนเองก่อน
พลับพลือพูดไขว้พลั้งเผลอ
เฮ้ยไม่ถูกอ่ะเอาข่าวปะ เอาข่าวปะ
ไม่เอา
เอาข่าว
ไม่เอา
มาไปฉุบกันดีกว่า
ไม่เป่ายิงโยกกูเนี่ยประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยได้ไงกูมีคนเดียวถ้ามีอีก3คนเนี้ย
ได้เราประชาธิปไตย
แต่พวกมึงมีกันสองคน
ไม่พอใจไม่พอใจมึงออกไป
อันนี้เหรอดูดิ กากากา ครันครันครันอ่านว่าครันเชื่อ
ครันมันออกเอสด้วย
ครันครัน
มีชอช้างตรงไหนวะ
เออขอถามหน่อยนะ
ขอถามอันนี้นะครับ
หน่อยได้ไหม
อ่านว่าอะไรคะ
เออมันอ่านว่าครัน
ถ้าเป็นเสียงกลางจะออกไง ครัน โอเค เอาใหม่ โอเค เอาใหม่ ลืม cut take 2
เมื่อกี้ต่ำนะตอนลูกได้มาต่ำนะ
มันต่ำแต่มันแบบ มันต่ำแบบไม่ธรรมชาติอะไม่รู้จะพูดยังไง
มันต่ำแบบพยายาม
เออก็ต่ำแบบพยายามวันนี้ อะไรอ่ะ
เก๋ไก๋ใช่หน้ายนสมานฉันท์กันเถิดย่อมเกิดสุขปณิธานมั่นแน่นถึงแก่นใจ คอยเริ่มพิจารณาหาเหตุผล
ในโจทย์ที่2คือให้ทุกคนเนี่ยอ่านข่าวหรือบทความ แต่ว่าให้ถูกอักขระแล้วก็ให้รู้จักรูปปากโดยการดูกระจก เขาก็ไปช่วยกัน
ปกติ ปกติ เห็นไหมสังเกต ลิ้นเราจะ เห็นป่ะ อ่ะพูด เอออ่ะพูด
ใช่
เออ มันจะไม่เหมือนกันนะสองถูกแล้ว
เราก็เลือกให้เขาส่งตัวแทนให้มาอ่านให้เพื่อนฟัง
ศาสนาพาใจใสสะอาด สามัคคี อ่อนน้อม และถ่อมตน เกิดเป็นไทย สวัสดีค่ะ
เป็น 2 1 2 3 4 3 4
คอนเทมมาละ
5 5 6 6 7 7 8
สำหรับการ แบ่งกลุ่มในวันนี้นะคะหลังจากที่น้องๆ15 คนเนี่ยก็ได้มา ใช่ไหมคะมารู้จักกันแล้วก็ choreographer 3 คนก็ได้เริ่มสอนนะคะในส่วนของทราบ personality ของเด็กๆแล้วก็ความสามารถเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนเนี่ยนะเพราะ4วันก็น้อยเหลือเกินเนี่ยแต่จริงๆการแบ่งกลุ่มของเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการนะคะในส่วนของเรียกว่า กลุ่มที่เรียกว่าเขาเข้ากันได้ดีในส่วนเข้ากันได้ดีในส่วนของการเต้นนะคะในส่วนของสไตล์การเต้นใช่ไหมคะแต่แน่นอนความสามารถของเด็กทั้ง15คนนี้น้องๆ15คนนี้ก็จะไม่เหมือนกันแต่จริงๆมันจะเป็นสไตล์ของเด็กและ personality ของเด็กมากกว่า
สอนเราเต้นเฮาส์อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในทีมนั้นเนี่ยน่าจะเป็นใครคนแรกครับ ฟินครับผม คนที่สองได้แก่น้องนาริสครับผม กิฟครับผม ทีมกูเมมี2ทีมเอาทีมแรกนะน้อง อ๋ำครับผม ให้ทุกคน15คน ตอนนี้คิดว่าอยู่กลางทะเลทราย หิวน้ำมาก ทำดีได้กลับไปนอนเร็วขอเห็นให้ทุกคนทำ slow motion อย่าให้เพื่อนได้ ดึงกลับ จับไม่ได้ หยุด ตอนนี้ dynamic ไม่เท่ากันบาง วิ่ง หยุด วิ่งหยุด
ทำไปไงลูก
1 2 3มา ปรบมือตัวเอง เอาละครับสำหรับแหมวันนี้นะครับ More Than Dance วันนี้นะครับน้องๆทุกคนก็เข้าสู่วันที่ 4 กันแล้วนะครับได้ลองเรียนรู้เกี่ยวกับการเต้นเนี่ยเยอะขึ้นนะครับได้รู้จักค้นหาสไตล์จากการ วาดรูปด้วยนะครับเรียกว่าครูเมย์เนี่ยนะครับลองให้น้องๆวาดเส้นดูก่อนนะครับจากนั้นก็เต้นตามที่ตัวเองวาดนะครับจากนั้นก็เข้าสู่นี่เลยครับคลาสฮิปฮอปแล้วก็เฮาส์นะครับโดยครูทีมของเราซึ่งน้องทุกคนก็บอกว่าเริ่มเต้นได้คล่องแล้วนะครับเก่งมากแล้วก็ตอนเย็นครับมาเรียนฝึกพูดกันนะครับกับคุณครูบรีมนะครับซึ่งสอนให้น้องๆเนี่ยกล้าพูดอย่างเหมาะสมซึ่งน้องก็บอกว่าเรียนแล้วสนุกมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความภูมิใจหนึ่งของคุณครูนะครับที่น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเต้นตามได้แล้วนะครับก็ต้องติดตามกันต่อครับเพราะว่าวันนี้น้องๆทุกคนต้องแยกกันแล้วครับเพราะว่าเราประกาศทั้งสิ้น5กลุ่มด้วยกันน้องๆจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มละ3คนทำการแสดงของตัวเองแล้วก็แยกกันเรียนแยกกันซ้อมนะครับก็ต้องมาติดตามครับว่าเมื่อแยกกันเรียนแล้วผลงานจะออกมาดีเหมือนเรียนกลุ่มหรือเปล่าเอากำลังใจเชียร์น้องๆด้วยนะครับ
เข้าค่ายแล้วมีความรักที่บังเกิดขึ้นในค่ายด้วย อะไรเงี้ยเหมือนนี่ step up ทุกอย่างต้องมีเหตุและผลเอกได้เจอกับนางเอกแล้ว ไปดูกันเลย
แต่ว่าแล้วก็เหลือเรื่องเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นทุกอย่างได้พลาดพลั้ง พลัดพรากทำให้เขาพลัดพรากจากกัน
Gotta get it together.